ดีๆเอาลง
ก็ไม่บอกว่าจะลงอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่ทะเลาะกัน
น่าเจ็บเลยไม่บอกว่าจะลงอ่ะ
เจ็บไหมลูกไม่เจ็บหรอก
มีแต่ขี้ดิน
อ๋อขี้ดินไม่เป็นไรลูก
เอามา
หอมพ่อเรียกไปเลย
หาที่นั่งพ่อบอก
อ้าวมันก็ได้ปะ ไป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 นั่งกินข้างบนดีกว่า
ไป
ไป ทิ้งไปลูกไป
อันตรายเหรอแม่
ไปลูกมันน้ำเปียกน้ำเปียกมานี่ขึ้นไปข้างบนดีกว่าไป
ดูเขาตัดต้นไม้ดิ
โอเคค่ะ มาน้องปกป้องมาลูกมา ปกป้องมาลูกมาแล้ว หอมน้ำเปียกนะหอมไม่เอาลูก หอมมันเปื้อน
ปกป้องนี่จ้ะ สะอาดจัง ปีนเก่งเว้ย ปีนเก่ง
พิงมามานี่เร็วมามา หอมมาหอมดูดิ
ไหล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 
โอ้โหเปื้อนเลยไหม เปื้อนเลยเห็นไหมจะไปไหน นี่ไปไหน อันพิงหันหน้ามาเร็วหันหน้ามาถ่ายรูปเร็วอ่ะถ่ายรูปกันนะหนึ่งหนึ่งสองสามเอ๊ะหนึ่งสองสามจ๊กอะ หนึ่งสองสามมองกล้องมองกล้องเอ้ย ฮะ มีการเก๊กท่าเป็นด้วย เก๊กท่าเป็นด้วยนั้นเนี่ย ไป ปกป้องถ่ายรูปสิป้อง พอเอาถ่ายรูปถ่ายรูปป้องถ่ายรูปสิ น้องพิงด้วยอ่ะยืนตรงนี้นะอ่ะยืนอ่ะจับน้องคู่กันอ่ะถ่ายรูปคู่กันอ่ะหันหน้ามาอ่ะหันหน้ามองมาอ่ะหนึ่งสองสามโอ้สวยจังเลยน้องพิงมองกล้องค่ะน้องพิง
มองกล้องค่ะ
น้องพิงขามองกล้องลูก นี่สวยมากเลยหัวย่าสวยจัง เห็นภูเขาด้วยจ้า
ล้มจะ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 ล้ม
จ้ะจ้ะจ้ะพอมา